ก็การที่เรามีจิตเป็นผู้ให้นี่มันเป็นเรื่องดีนะคะ มันจิตเป็นกุศลเนาะ คือให้แล้วไม่ทุกข์อ่ะ ให้ให้แล้วให้เลย ให้แล้วให้ขาดอะค่ะ เวลาเราทำบุญทำทานทำอะไรก็แล้วแต่ก็คือทำให้ขาด ก็คือให้เลย ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปนึกกังวลว่าเราให้ไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไร เขาเขาจะเอาไปทำอะไร เขาจะเอาไปให้ใครต่อหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็คือเลิกคิดกังวลเรื่องนั้นไปเลย เวลาเราทำบุญเราถวายของให้พระภิกษุสงฆ์อ่ะ เราก็ไม่ต้องไปนั่งหรือไปแบบไปวัดทำกับข้าวไปถวายท่านใช่ไหม ก็ไปนั่งจ้องดูว่าอุ๊ยท่านตักกับข้าวเราหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็คือให้ยังไม่ขาดไง คือให้แล้วให้เลย ไม่ว่าท่านจะฉันหรือไม่ฉันนี่คืออานิสงส์มันเกิดแล้ว มันเกิดตั้งแต่เราตั้งเจตนาว่าเราจะทำทำบุญทำทาน เราจะทำบุญกับพระ เราจะทำอาหารไปถวายท่าน นั่นก็คือเจตนาในการให้ของเราอ่ะ มันให้ผลแล้ว ก็คือมันบังเกิดแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าท่านจะตักกินของเราหรือไม่ตักกิน <laughs> นะคะ โอ้ยพี่นุ้งมั่งมีสีสุขถูกใจใช่ไหม หรือว่ายังไงคะ เพราะว่าแสดงว่าพี่เป็นคนที่ให้แล้วให้เลยใช่ไหม อ๋อ สมแล้วค่ะพี่นุช <laughs>